ค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งงานดีๆนะครับ ซึ่งจัดทีไรเนี่ยได้รับการตอบรับดีจริง ๆ นะ เตรียมพบกับงานแสดงสินค้า TILOG LogistiX 2025 เวทีสำคัญประจำปีด้านโลจิสติกและซัพพลายเชนที่ผู้ประกอบการทุกอุตสาหกรรมไม่ควรพลาดนะครับ โดยความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ และ RX Tradex ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Resilient Supply Chain Overcoming Global Challenges หรือพิชิตทุกสิ่งท้าทายด้วยความแกร่งแห่งซัพพลายเชนภายใต้ 3 ธีมหลัก Logistech นะครับ เน้นเทคโนโลยีล้ำสมัยและโซลูชันอัจฉริยะ Logisgreen ชูเทคโนโลยีและองค์ความรู้เพื่อความยั่งยืน Logiscon ครับ เวทีสัมมนาและเครือข่ายเชื่อมโยงผู้คนในวงการโลจิสติก ในยุคที่ผู้ประกอบการต้องเผชิญความท้าทายรอบด้าน ทั้งการขาดแคลนแรงงาน มาตรการทางการค้าระหว่างประเทศ และกฎระเบียบที่ซับซ้อน งานนี้คือโอกาสในการค้นพบเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนและก็สร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจ ผู้ประกอบการกว่า 7,500 รายจากทั่วอาเซียน จะได้พบกับเทคโนโลยีด้านการขนส่ง คลังสินค้าบรรจุภัณฑ์และก็ e-logistics จาก 450 แบรนด์ชั้นนำใน 25 ประเทศนะครับ ไปดูไฮไลท์เด็ดกันหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Innovation Showcase รถบรรทุกไฟฟ้า 13.5 ตัน จาก CP Foton นะฮะ และสายการผลิตบรรจุอัตโนมัติจากครบวงจรจาก TKK World Transport และ Logistics Forum 2025 โดยตัวแทนธนาคารโลกประจำประเทศไทย เปิดมุมมองดัชนีโลจิสติก ในยุคเศรษฐกิจโลกที่มันผันผวน Trade Logistics Symposium ภายใต้แนวคิด Logi Resilient 25 The Trade and Transport Reset สะท้อนความจำเป็นในการรีเซ็ตกลยุทธ์ Supply Chain นิทรรศการภาพรวมอุตสาหกรรมโลจิสติกไทย พร้อมการวิเคราะห์แนวโน้ม 2026 ถึง 2027 และการเชิดชูผู้ได้รับรางวัลเอลมา บริการจับคู่ธุรกิจแบบเจาะลึก งาน TILOG LogistiX 2025 จะจัดขึ้นวันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคมนี้ ที่ฮ98 ไบเทคบางนา มีพิธีเปิดในช่วงเช้า 20 สิงหาคมนะครับ โดยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมแขกผู้มีเกียรติจากหลากหลายภาคส่วนร่วมงานนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ภายในวันที่ 18 สิงหาคม ที่ www.thailocklogistics.com เพื่อลุ้นบัตรของขวัญจากเซ็นทรัลหรือสอบถามข้อมูลทางไลน์นะครับ @ThaiLogLogistics หรือว่าโทรนะครับ 02 686 7222 ครับ